สวัสดีครับ วันนี้PunSuanPruanRai น่าจะลำบากครับ เพราะว่าข้าวงอกมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ความจำเป็นก็คือเราจะต้อง เติมน้ำนะครับ ลงในคลองรอบๆที่นาครับ วันนี้นี่คือเครื่องสูบน้ำฮอนด้านะครับ ซึ่งเป็นคู่ชีวิตของปั้นสวน เราก็จำเป็นจะต้องทำไปเรื่อยๆครับสตาร์ทเครื่องแล้วเรามาดูที่ปลายสายครับ สายมันยาวมากครับค่อนข้างจะยาวทีเดียวครับตามมาดูเลยครับเพื่อนๆครับ การต่อสู้ของชาวนามือสมัครเล่นนะครับ เราก็พยายามที่จะทำให้บ้านสวนนั้นมีแปลงนา ซึ่งเป็นแปลงนาปลอดสารนะครับ น้ำเป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่ขณะนี้มันขาดมาประมาณ 7-8 วัน เม็ดที่งอกเริ่มจะมีปัญหาครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องสูบน้ำจากคลองหน้าสวน สูบน้ำจากคลองหน้าสวนมาลงที่คลองรอบๆที่นาของเราครับ เดี๋ยวเราไปดูปลายสายกันครับเพื่อนๆครับ สู้ครับนี่คือชาวนามือใหม่ครับ เราไม่มีกลัวอยู่แล้วครับ ใจของเราพร้อมครับ พี่น้องครับ เพื่อนๆครับมาดูเลยครับ นี่คือปลายสาย เราจะเปิดน้ำลงในคลองรอบนี้ ซึ่งอนาคตของเรานั้น เราจะเลี้ยง ปลาในนาข้าวนะครับ ปลาในนาข้าว เรากำลังคัดเลือกว่าถ้าสมบูรณ์เราก็เลี้ยงปลากินพืช ถ้าที่นาเราไม่สมบูรณ์เราก็ต้อง เลี้ยงปลากินเนื้อนะครับ นี่คือแปลงนาของเราใช้ วิธีการหยอดนะครับ ประมาณเกือบ2 ไร่ปีนี้เราคาดหวังว่า จะได้มากกว่าปีที่แล้วครับเราทำเป็นหวังว่าเราจะได้ประมาณ2 ตันครับ แปลงแค่นี้นะครับ เพื่อนครับ ใครที่ทำนาที่เป็นมืออาชีพแล้ว ผม ยินดีด้วยครับ แต่ผมเป็นมือสมัครเล่น ซึ่งเพิ่งเริ่มทำปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ปีที่แล้วเรายังให้มืออาชีพมาช่วย ปีนี้เราพยายามที่จะลงด้วยตัวเองครับ นี่คือแปลงนาอันงดงามของเราครับ เราทำดินไว้ 2-3 รอบ นะครับ ว่างๆเพื่อนๆสามารถมาเที่ยวได้ครับ เราจะพยายามพัฒนาPunSuanPruanRai เป็นแหล่งที่พักผ่อนหย่อนใจ เรากำลังสร้าง ที่พักไว้ต้อนรับ เพื่อนๆครับ ดูเอานะครับ ลายนิ้วของผมนะครับ 120 วันจะเสร็จนะครับ ประมาณสิงหาครับเสร็จครับ แล้วเชิญมาพักผ่อนกันได้ครับ ครับ วันนี้PunSuanPruanRaiคงจะแนะนำเพื่อนๆในการที่จะทำนา ปลอดสารเพียงแค่นี้ครับ พบกับคลิปตอนต่อไป ติดตามนะครับสำหรับ แปลงนาปลอดสารของPunSuanPruanRaiครับ สวัสดีครับ